สวัสดีค่ะ
นี่จีนครับลุง
เธอสองคนรู้จักกันเหรอ
ครับ จีนคือวิญญาณที่เคยอยู่กับผมครับ
เธอคือผี ที่ฉันคอยไล่ตลอดเลยเหรอ
ค่ะ ตอนนั้นหนูยังไม่ตายค่ะ แค่วิญญาณออกจากร่าง แล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้ด้วย ก็เลยมาขอให้ออฟช่วย
ลุงตามหาหนูแทบพลิกแผ่นดิน
ตามหาหนูทำไมล่ะคะ
หนูจำได้ไหม ว่ามีใครเคยฝากอะไรไว้กับหนูไหม
ตอนนั้น เหมือนเขาหนีอะไรบางอย่างนะคะ
แล้วหนูจำได้ไหม ว่าเขาให้อะไรกับหนู
รายละเอียดอยู่ในนี้ฝากด้วยนะหนู
ลุงคะ ถุงใบเล็กๆค่ะ
ถุงกำไลตอนนี้มันอยู่ไหน หนูพยายามนึกหน่อยกำไลนั้นมันสำคัญกับชีวิตไอ้ออฟมาก อยู่ไหน
หนูขอโทษค่ะ หนูจำอะไรไม่ได้จริงๆอะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวหนูไปถามคุณแม่ให้ เผื่อแม่จำอะไรได้บ้าง
จีน จีน มีอะไรหรือเปล่าครับลุง
ผมคิดว่า ปมที่ฝังอยู่ในใจจีน อาจจะเกิดขึ้นก่อนที่ถูกรถชนครับ คุณแม่พอจะทราบไหม
ก่อนเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ จะมีก็ เหมือนแกพยายามจะเอาของไปให้ใครสักคนนะคะ
ใช่อันนี้หรือเปล่าครับ
แล้ว มันไปอยู่ที่หมอเจตได้ยังไงคะ
กำไลนั้นอยู่ไหน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ แม่รู้ไหมว่ากำไลอยู่ที่ไหนอะ แม่ แม่ แม่เป็นไรอะ อย่าทำลูกฉัน
กำไรนั่นอยู่ไหน จำฉันได้แล้วใช่ไหม
ก่อนตาย แม่ของแกทำกำไลไว้2เส้น เส้นหนึ่ง เอาไว้ป้องกันปีศาจอยู่ที่แก ส่วนอีกเส้นหนึ่ง เอาไว้ปราบปีศาจ ไอ้ปีศาจมันต้องการกำไลเส้นนี้
มันเป็นใครลุง
มันอยู่ในร่างด็อกเตอร์เจพ่อแกฝากกำไลอีกเส้นหนึ่ง ไว้ที่หนูจีน ตอนนี้เธอตกอยู่ในอันตราย
คุณน้า คุณน้าครับ คุณน้า คุณน้าครับ เกิดอะไรขึ้นครับคุณน้า
หมอเจ หมอเจจับตัวจีนไป จีน ช่วยจีนด้วยช่วยจีนด้วยนะ
ครับ